คนส่วนใหญ่ไปคิดเอาเองว่าตายแล้วเดี๋ยวคงได้เป็นมนุษย์อีกนะความตายมีแน่นอนแต่หลังจากตายแล้วเนี่ยความเป็นเรายังอยู่ในจิตจิตไปสร้างภพใหม่ต่อไปนะแล้วภพใหม่ต่อไปจะเป็นอะไรนะพระองค์บอกว่ามนุษย์ที่ตายแล้วเนี่ยได้กลับมาเป็นมนุษย์เลยอีกเนี่ยเหลือเท่ากับเศษดินที่ปลายเล็บเทียบกับพื้นดินในมหาปทพี นั่นแสดงว่าถ้าเราไม่ถึงโสดาบันเนี่ยโยมไอ้ที่เราคิดว่าหลังจากตายแล้วเราจะได้เป็นมนุษย์อีกเนี่ยอันนี้คิดเองถ้าผู้เจ้าตรัสรู้จริงผู้เจ้ามีความรู้จริงไม่มาหลอกเราไม่มาโกหกเราเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงว่าหลังจากตายแล้วนะถ้าเราไม่ถึงโสดาบันเราจะไม่มีโอกาสได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์นะเปอร์เซนต์ที่ได้มาเกิดน้อยมากๆ ดินปลายเล็บกับดินทั่วทั้งโลกแทบจะเทียบเปอร์เซ็นต์กันไม่ได้ผู้เจ้าบอกเหลือแค่นี้นะตอนี้จะได้เป็นมนุษย์อีกเมื่อไหร่ผู้เจ้าบอกนูน่นนะนานเท่ากับการเกิดของสัมมาสัมพุทธะอีกสักครั้งหนึ่งพระพุทธเจ้าองค์ต่อไปก็นูน่นนะเมื่อมนุษย์เนี่ยอายุยืนอายุลดลงไปเหลือ10ปีแล้ว ตีกลับยืนไปใหม่ถึงอายุ80,000ปีไม่ต่ำกว่า91กลับนานหลายล้านปีเราถึงจะได้ความเป็นมนุษย์อีกสักครั้งหนึ่งเพราะความเป็นมนุษย์นั้นสัตว์ทั้งหลายเนี่ยได้มาได้ยากทุกคนในที่เนี้ยถูกเรียกว่าสัตว์ทั้งหมดเทวดาก็เป็นสัตว์นะสัตว์คือผู้ที่ล่นไปท่องเที่ยวไปในสังสารวัตรนะดังนั้นสัตว์จะได้อัตภาพเป็นมนุษย์สักครั้งเนี่ยนานมาก คราวนี้ได้ละถ้าไม่ถึงโสดาบันตายไปปุ๊บจะได้อีกทีเนี่ยนานเท่ากับการเกิดของสมาสัมพุทธะสักครั้งหนึ่งหรือที่พระองค์เปรียบเทียบน้ำท่วมโลกทั้งใบนะแล้วเต่าตาบอดร้อยปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีมาเจอแอกไม้ไผ่ซึ่งถูกโยนเข้าไปในน้ำที่ท่วมโลกทั้งผืนเนี่ยมันยากมาก จะไปเกิดเป็นเทวดาง่ายไหมพงบอกไม่ง่ายดังนั้นส่วนใหญ่ของการที่มนุษย์ตายแล้วก็จะไปสู่นรกกำมเนศชานหรือเปรตวิสัยนะังนั้นเราพยากรณ์อนา,นาคตข้างหน้าได้เลยถ้าเราไม่ได้สร้างเหตุปัจจัยของการได้ความเป็นอริบุคลนะดังนั้นนี้คือสิ่งที่จะชี้ให้เราเห็นว่าอริบุคลเนี่ยสำคัญนะวันนี้แจกคู่มือโสดาบันไปแล้ว ต้องรีบเปิดอ่านอย่างเร่งด่วนนะ